สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋มจะพาทุกคนนะคะมาคุยกันเรื่องคน4ประเภทที่เราจะต้องเจอในช่วงชีวิตที่เราพบเจอกับจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดของชีวิตนะคะ ทุกคนคะเมื่อชีวิตของคนเรานะคะจะต้องเผชิญกับจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดนะคะเราจะได้พบกับคน4ประเภทที่ปุ๋มว่านี้นะคะเขาก็จะเข้ามาในช่วงเวลาที่เราสิ้นหวังท้อแท้หมดกำลังใจนะคะเราจะได้เห็นคน4ประเภทหรือว่าคน4คนนี้เข้ามาในชีวิตของเรานะคะในช่วงเวลาที่เราสิ้นหวังท้อแท้หมดกำลังใจนะคะเรามักจะนึกถึงสิ่งที่เราไม่อยากนึกถึง และอีกสิ่งหนึ่งที่เรานึกถึงก็คือนึกถึงสิ่งที่สามารถช่วยให้เราพ้นทุกข์หรือว่าพ้นจากเรื่องที่ไม่ดีหรือว่าพ้นจากจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดนี้นี่คือสิ่งที่เรานึกถึงเท่านั้นนะคะแล้วนะคะมันไม่ใช่แค่เพียงสองสิ่งที่เรานึกถึงนี้นะคะมันมีคน4ประเภทหรือว่าคน4คนที่เดินเข้ามาในชีวิตของเราในช่วงชีวิตที่เราถึงจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดนะคะคน4ประเภทนี้นะคะเราจะแยกเขาไม่ออกนะคะหากว่าชีวิตเรามีความสุขนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะมองทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นคนดีเหมือนกันหมดเลยนะคะเราจะแยกเขาไม่ออก แต่ถ้าหากวันไหนนะคะหรือว่าเมื่อไหร่ที่ชีวิตเรานะคะตกต่ำจนถึงขีดสุดเมื่อนั้นเราจะแยกคนทั้ง4คนหรือว่าคนทั้ง4ประเภทนี้ออก คนที่เดินเข้ามาเป็นคนแรกนะนั่นก็คือคนที่ช่วยคุณโดยไม่คิดนะคะส่วนคนที่สองก็คือคนที่ไม่คิดจะช่วยคุณ คนที่สามนะคะคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณคนที่สี่คือคนที่พร้อมที่จะจากคุณไปตลอดเวลานะคะนี่คือ4คนที่เขาจะเดินเข้ามาในช่วงชีวิตที่เราถึงจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดนะคะเราจะได้พบกับคน4ประเภทนี้หรือว่าคน4คนนี้นะคะไม่เชื่อนะคะลองกลับไปเช็คกับชีวิตตัวเองดูก็ได้นะคะจริงๆแล้วนะคะในชีวิตของคนเราเนี่ยหากเราไม่มัวแต่มานั่งโทษตัวเองหรือว่าโทษแต่คนอื่นถ้าเราพิจารณาดีๆนะคะหรือว่าให้เราพิจารณานะคะเราจะเห็นว่าในชีวิตของคนเรานี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้นะคะปุ๋มเคยพูดในหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วเช่นกันนะคะชีวิตของคนเราไม่มีอะไรเที่ยงนะคะไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีใครเป็นเหมือนเดิมได้ตลอดเวลา แล้วอย่าได้หวังว่าใครเขาจะทำอะไรหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดั่งใจคุณนะคะ ทุกคนคะเมื่อเราเจอเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิต หรือว่าเป็นช่วงที่เราตกหลุมดำลงไป หรือว่าเป็นช่วงที่เราถึงจุดตกต่ำจนถึงขีดสุดของชีวิตนี้นะคะ ให้เราพิจารณาแล้วก็คิดดีๆนะคะ คิดซะว่าเรื่องแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ มันจะสอนให้เราได้คิดว่า ใครที่ทำให้เราเสียใจร้องไห้ ใครกันที่รัก และจริงใจกับเรา ใครกันที่พร้อมที่จะทิ้งเราและก็ปล่อยมือเราไปในทันที ใครกันที่พร้อมที่จะเคียงข้างเราในวันที่เราไม่เหลือใคร ใครกันที่พร้อมที่จะออกห่างยามที่เราต้องการความช่วยเหลือ ใครกันที่พร้อมที่จะเข้าใจและก็ยืนเคียงข้างเรา ใครกันที่อคติแรงและก็ไม่ยอมฟังเสียงใคร ใครเป็นกลาง ใครหูเบา ใครที่พร้อมที่จะเผชิญหน้า ใครพร้อมที่จะทำร้ายหรือว่าทำลายเราลับหลัง คนเรานะคะ ไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ใช่ชีวิตนะคะ อย่างที่บอกว่าในเมื่อชีวิตของเรามีความสุขเนี่ย เราจะมองคน4คนนี้ไม่ออกเลยนะคะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราลองทุกข์ดูนะคะ เราจะได้เห็น ความเป็นจริง หรือว่าเราจะได้เห็นคน4คนนี้ที่เดินเข้ามาในชีวิตของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนคะมันคืออย่างนี้ค่ะ ในยามที่เรามีความสุขหรือยามเรามีสุขเนี่ย เราจะแยกแยะคนไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราจะมองทุกคนเป็นคนดีทั้งหมด แต่เมื่อใดที่เราลองทุกข์บ้างนะคะ เราจะได้เห็นน้ำใจของคนที่จะตัดสินใจแทนเราว่าคนไหนควรคบ คนไหนควรตัดทิ้ง คนไหนควรออกห่าง คนไหนที่คอยอยู่เคียงข้างเรา หรือว่าคนไหนที่พร้อมที่จะปล่อยมือเราได้ตลอดเวลา คนไหนควรทดแทนบุญคุณนะคะ ปุ๋มเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าเราทำดีกับใครแล้วให้เราลืมมันไปซะ เพราะว่าเราได้บุญจากผลบุญนั้นแล้วนะคะ แต่ถ้าหากใครทำดีกับเรา หรือว่าทำบุญทำคุณกับเรานะคะ ให้เราจำนะคะ เราจะได้ทดแทนบุญคุณเขาได้ และนี่ก็คือ 4 คนที่ปุ๋มพูดไปนะคะว่าเราจะได้พบพวกเขาแน่นอนเมื่อเรา ต้องเผชิญกับจุดตกต่ำจนถึงขีดสุด หรือว่าเราลองทุกข์หนักดูนะคะ คนสี่ประเภทนี้เราจะแยกแยะเขาได้ทันทีนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ Request Room ขอฝากไว้ให้ทุกคนได้คิดเหมือนเดิมนะคะ คิดดีทำดีพูดดีชีวิตมีสุขค่ะ Request Room ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ